ชุมชนมาถึงผมคงไม่ทานข้าวแล้วครับ
สำหรับวันจันทร์นี้นะคะเป็นวันจันทร์ที่สองที่แต่ละคุ้มมาทำอาหารค่ะ
เดินไปทางไหนก็มีแต่คนชมว่าสุดยอดสุดยอดสุดยอดขอบคุณครับ
เมื่อวันจันทร์ก่อนจะเป็นกลุ่มสีม่วง วันจันทร์นี้เป็นกลุ่มสีชมพูค่ะ บรรยากาศ ก็ดูมีสีมีสันนะคะ ณ ตอนนี้ที่ศาลาเฮือนสวยเหมิด ก็มีทั้ง โรงบุญบริการขนมปังทาแยม อันนี้คืออะไรคะ
ยำลูกชิ้นค่ะ
ยำลูกชิ้นนะคะ
ลูกชิ้นหมูยอค่ะ
อ๋อยำลูกชิ้นหมูยอนะคะ ทุกวันจันทร์จะเป็นวันที่หลายๆคนมีความสุขค่ะ เจริญธรรมนะคะ ทุกท่านค่ะ
หั่นเลยหั่นเลย
เชิญแซบค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แยมมีอะไรบ้างคะ
มี
มีแยมลูกหม่อน
ยำลูกหม่อนแล้วก็ชาใบเตยชา
แยมชาแชมชาแล้วก็แยมใบเตย
แล้วก็แยมใบ
โอ้โหอาป่า
สังขยาใบเตย
มาสายนี่จนจะหมดแล้วค่ะ <laughs> ให้เห็นบรรยากาศนะคะ
ค่ะ
ความสุขวันจันทร์ที่บวรราชธานีอโศกนะคะ
ขายดีมากแจกดีมาก ขออีกมาอีกถุงหนึ่ง
คุ้มเฟส 1มารวมพลังกันนะคะ
หมดอย่างรวดเร็ว
ตอนนี้
ไม่มีเหลือครับ
ที่ครัวมีกับข้าวเสร็จหมดหรือยังคะ เสร็จหมดแล้วนะคะ อ๋อไปเห็นนี่ไปดูบรรยากาศสิคะ
ไม่พอ
ค่ะ
ครับอาหาร
ถ้าหากว่า
ของเราได้รับความชื่นชมมากขอขอบคุณมากครับสำหรับคำชมครั้งหน้าจะทำให้ดีกว่านี้อีกครับ
พิธีกรของคุ้มสีชมพูนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะให้เห็นบรรยากาศของบ้านราชในเช้านี้นะคะ
คุณทุกท่านที่มีความสุขครับ
กลุ่มสีชมพูเตรียมการยังไงบ้างคะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เราเตรียมการกันก็เราก็ประชุมกันที่บ้านลุงจำลองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก่อนเลยเตรียมการล่วงหน้า1อาทิตย์ก่อนเลยว่ารู้ว่าเป็นคิวของเราก็มีแม่เฉียนกับคุณพึ่งเป็นหัวเรือใหญ่แล้วเราก็ระดมแม่ครัวมาทั้งหมดเลยเพราะในกลุ่มของเราก็จะมีแม่ครัวหลายคน มีคุณแม่ดินดีนี่ก็แม่ครัวอินเตอร์ครูตุ๊กก็เปิดร้านอาหารขนมแล้วก็อย่างแม่หน่อยนี่ก็ชมรสันติใช่ไหมอาตักนี่ก็ อุทยานบุญนิยมใช่ไหมหมวยหงนี่ก็เปิดร้านขนมเป็นอาชีพเลยนะอยู่ที่ตลาดภูขายขนมวันนี้ก็ทำขนมมานะครับแล้วก็มีคุณปีขวัญนี่ก็เป็นแม่ครัวเหมือนกันนะครับแม่ครัวทั้งนั้นเลยแม่ครัวเต็มไปหมดเลยจำชื่อไม่ได้ในนี้มี
เมนูวันนี้ทำอะไรมั่งคะให้พี่น้องเรากิน
เมนูวันนี้ก็มียำลูกชิ้นหมูยอรสเด็ดโดยอาตักกับอาทานลุงก็คือคุณแม่หน่อยนะครับอันที่สองคือลาบเต้าหู้เห็ดแซบอีหลีโดยแม่เรืองอันนี้ก็อีสานแท้ๆมันแซบชัวร์ๆอยู่แล้วผิดรสชาติไม่ผิดเพี้ยนแน่ แล้วก็ต่อไปก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องอันนี้ก็คือครูตุ๊กกับอาเฉียนทำนะครับที่อนุบาลตุ๊กติ้วนะครูตุ๊กนะฮะ แล้วก็ซุปผักสไตล์อิตาเลียนโดยป้าดินดีอันนี้นักเรียนนอกนะครับต่อไปก็น้ำพริกชาววังโดยคุณพี่ยาดานี่หน้าตาไม่น่าทำกับข้าวเป็นนะแต่เขาทำได้นะ นะครับต่อไปก็พะแนงสูตรรสเด็ดโดยป้าแป๊วนะครับ อันต่อมาก็คือผัดผักนานาชนิดอันนี้ป้าดินดีกับอาพีขวัญก็รับตรงนี้ไป สุดท้ายที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ ขนมปังสังขยาโดยสองสาว เจ๊หมวยและเจ๊หงที่เป็นเจ้าของร้านอาหารอย่างที่ว่า แล้วก็ยังมีแยมลูกหม่อนด้วย
โอ
พูดให้เท่ๆก็คือมีน้ำมัลเบอรี่ตบท้ายกับน้ำลูกหม่อนนั่นแหละ
้
<laughs> อะไรที่เป็นตระกูลเบอร์รี่เนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยที่ลงท้ายด้วยเบอร์รี่เนี่ยจะไปค้นคว้าเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่มาร่วมทานอาหารกับเราขอบพระคุณมากครับที่ให้โอกาสเราครับคราวหน้าเราจะพยายามหาอะไรดีๆมาให้พวกเราทานกันอีกครับขอบคุณครับ
ค่ะ
บรรยากาศช่วงเช้าก็มาประมาณตี 4:30กันนะคะ
จ้ะ
ก็มาเตรียม ก็มากันเยอะนะคะ ประมาณสัก20 ถึง 30 คนนะคะ แต่ละคนก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ที่จริงเราก็เตรียมกันบ้างแล้วค่ะ เมื่อตอนเย็นนะคะ วันนี้ก็มาไอ้ส่วนที่ยังไม่ได้หั่นอะไรก็ทำเพิ่ม
ค่ะ
โดยเฉพาะพวกยำเนี่ย เราก็ต้องมานั่นตอนเช้ามาหั่นตอนเช้านะคะ
ค่ะ
ตัวอย่างอื่นก็ช่วยกันนะคะ ช่วยกันแม่ครัวเขาก็แม่ครัวหลายคนนะคะ วันนี้
ดีมากเลยค่ะทำให้เราได้รู้จักกันคุ้นกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ต่างก็เก่งมาจากไหนทุกคนแล้วแหละ <laughs> ทุกคนมีที่มาที่ไปอ่ะเนาะพอมาถึงตรงนี้ก็มีการยอมกันมีการ ฟังเสียงหมู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแค่ผัดผักนะคุณนะคนหนึ่งก็บอกว่าต้องลวกก่อนมันถึงกรอบ อีกคนหนึ่งก็บอกไม่ต้องลวกอะไรอย่างเงี้ย อีกคนหนึ่งก็บอกว่าต้องแยกผัด เยอะเลยค่ะ ในที่สุดก็ลงตัวนั่นแหละ ก็พบกันครึ่งทางก็ได้ประโยชน์ค่ะ ก็ คบคุ้นกันสนิทกันมากขึ้นตอนนี้ค่อนข้างจะรู้ลายกันแล้ว ว่าคนนี้ชำนาญอะไร ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันดีค่ะสามัคคีกัน
เป็นคนผัดไส้ แม่ผัดกับ
ตรงนี้เป็นการทำก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง
อ๋อเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวหลอด อยากให้ผู้ที่รับผิดชอบมุมนี้ช่วยเล่าหน่อยค่ะอาชื่อ
ชื่อกุ้งค่ะวันนี้รู้สึกว่ากลุ่มสีชมพูจะแก้หน้าคราวที่แล้วเขาบอกว่ากลุ่มสีชมพูทำอาหารจืดอาหารทุกอย่างวันนี้เลยปรุงหมดเลยค่ะเลยค่อนข้างที่จะผู้กินก็เลยคึกคักที่จะ ในการกินนะคะมีความสุขในการกินนะคะของเราวันนี้มีปรุงทุกอย่างทรงเครื่องทั้งยำทั้งผัดทั้งอะไรอะค่ะรสชาติเข้มข้นนะคะ
ค่ะและการทำงานนี้มีขัดเกลาอะไรกันบ้างไหมคะมุมก๋วยเตี๋ยวหลอด
อ๋อมันก็มีอะค่ะขัดเกลาเรื่องว่าเรื่องตั้งแต่เรื่องเส้นแล้วบางคนบอกว่าหั่นหนาไปบางไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีนะคะแล้วก็มีว่าจะออกกันตอนไหนจะออกก่อน9 โมงหรือว่าอะไรอะค่ะก็ขัดกันตลอดแต่ว่าพอลงตัวมันก็ราบรื่นของมันไปอะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เฟสหนึ่งกลุ่มชมพูทวีปนี้เป็นหมู่บ้านที่พื้นที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ประชากรก็เยอะด้วยนะคะแล้วได้เห็นภาพที่ความสมัครสมานสามัคคีร่วมแรงร่วมใจตั้งแต่เช้าเลยนะคะทุกตาฝ่ายแต่ละฝ่ายแม่ครัวมาเตรียมฝ่ายทำสังขยาทำของหวานคือรับผิดชอบที่ตัวเอง มาพูดคุยกันไว้แล้วตอนประชุมก็มาทำตามหน้าที่ของตัวเอง ใครเสร็จก่อนก็มาช่วยกลุ่มที่ยังไม่เสร็จอะไรทำนองเนี้ยก็รู้สึกเป็นบรรยากาศที่เราเห็นเลยเป็นความสามัคคีคือพลังรวมอย่างหนึ่งแล้วก็มีคุยหยอกล้อกันบ้างขัดเกลากันไปในทีอันนี้คือดิฉันคิดว่ามันเป็นกระบวนการที่จะทำให้พวกเราได้พัฒนาแล้วก็ขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันรู้สึกเป็นบรรยากาศที่ประทับใจเดือนละครั้งทุกคนบอกเต็มที่
อ๋อวันนี้มีน้ำลูกหม่อนนะคะ น้ำลูกหม่อน มุมนี้มุมนักเรียนนะคะมุมผู้กินกินข้างๆศาลา เป็นยังไงบ้างกับข้าวแซ่บไหมคะวันนี้กลุ่มสีชมพู
เยี่ยมครับ อร่อยมากครับ เจริญ
บัวกับข้าวอร่อยไหมลูก กับข้าวคุณครูตุ๊กอร่อยไหมลูก โอ้โหเยี่ยมเลย
มันรักษาหน้าครูดีมาก
ทโมกับข้าวป้าตุ๊กอร่อยไหมลูก
อร่อยไหมคะ
มีน้ำแข็งด้วย
น้ำแข็งอร่อยกับข้าวไม่อร่อย
<laughs> พี่ตุ๊กเป็นไงบ้างคะวันนี้เหนื่อยมากไหมคะ
ดีค่ะดีไม่เท่าไหร่
อ่า
ค่ะ
พี่ตุ๊กทำเมนูอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องค่ะ
อ๋อค่ะเมื่อกี้ไปถามอากุ้งละ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้กำลังพอทำกับข้าวเสร็จก็มาดูน้องๆเหรอคะ
ใช่เด็กๆวันนี้ไม่ได้เข้าห้องเรียนนะมาเปลี่ยนห้องเรียนด้วยชั่วคราวค่ะ
อ๋อตอนนี้ห้องเรียนย้ายมาอยู่ที่โรงครัวนะคะ
ค่ะ
<laughs> ตามคุณครูนะคะ ค่ะ